เฮ้ยโทริฉันอยากจะคุยบางอย่างกับเธอน่ะ มันค่อนข้างส่วนตัวหน่อยหวังว่าเธอจะไม่สนเนาะ
ทำไมจะไม่ล่ะ เอาเลยสิจ๊ะแซน ฉันดีใจที่ช่วยนายนะ
มันมีคนบางคนที่ฉันชอบ โอ้ my gosh มันน่าอายมากเลยอ่ะ เขาใจดีกับทุกคน ช่างหวานแหวว รู้วิธีที่จะปลอบฉันตลอด ถึงแม้พวกเราจะไม่ได้คุยกันมาก แต่ก็ดูเหมือนเราจะรู้จักกันแล้วกัน เสียงอันนุ่มนวลของเขา ท่าทาง สายตาของเขาเมื่อมองมาที่ฉัน อย่างกับว่าฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลยังไงอย่างนั้น แล้วก็เวลาเขาหัวเราะด้วย แต่คนนั้นเป็นกษัตริย์ ฉันคงเอื้อมไม่ถึงเขาแน่ๆ <laughs> แต่ขนสีขาวพวกนั้น ตาสีแดงของเขา แล้วก็ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ ฉันไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย ใช่
โอ้ คุณพระเจ้า มันเกิดขึ้นแล้ว นานจังเลยนะที่ให้นายสารภาพเนี่ยแซน เอาล่ะใจเย็นไว้นะโทริ เธอเนี่ยได้รอเขามาตั้งแต่มุมนอกๆแล้ว อือฮึ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วเขาคนนั้นคือใครล่ะ
โอ้แอสกอร์ยังโสดอยู่ใช่ไหม
ฮะ <laughs>
โทริ